กรุงเทพมหานครเสนอรายการ ภารกิจพิชิตน้ำ
สวัสดีครับ การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครถือว่าเป็นภารกิจที่ท้าทายอย่างมากเลยนะครับ เพราะด้วยข้อจำกัดต่างๆ ที่เราไม่สามารถเพิ่มขนาดท่อระบายน้ำที่ฝังอยู่ใต้ดินทั้งระบบ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับปริมาณน้ำให้เกินกว่า 60 มิลลิเมตรต่อชั่วโมง จึงจำเป็นต้องมีการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำเพื่อให้ลำเลียงน้ำได้ปริมาณมากๆ ในการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปชมกันครับ เส้นทางลัดในการระบายน้ำติดตามพร้อมกันในภารกิจพิชิตน้ำครับ
กรุงเทพมหานครได้สร้างอุโมงค์ระบายน้ำที่มีขนาดใหญ่ตั้งแต่ 1 เมตรถึง 5 เมตร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในพื้นที่เปราะบางน้ำท่วม โดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2526 จะเห็นได้ว่าอุโมงค์ระบายน้ำที่ใช้งานอยู่ทั้ง 7 แห่งนั้น ไม่สามารถเร่งระบายน้ำครอบคลุมทั่วทั้งพื้นที่กรุงเทพได้ทั้งหมด แต่สามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้น ส่วนพื้นที่ซึ่งเคยเป็นจุดเปราะบางน้ำท่วมตามแนวอุโมงค์ระบายน้ำทั้ง 7 แห่งนั้น เป็นตัวอย่างพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากอุโมงค์ระบายน้ำพบว่ามีความสามารถในการระบายน้ำได้รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพอย่างเห็นได้ชัด เช่นแนวถนนสุขุมวิท ถนนรามคำแหง ถนนดินแดง ต่างจากเมื่อก่อนที่ต้องใช้ระยะเวลาในการระบายน้ำหลายๆวัน ลดลงเหลือเพียง 1-2 ชั่วโมง
อุโมงค์ระบายน้ำถือว่าเป็นแนวทางหลักทางหนึ่งในการบรรเทาปัญหาน้ำท่วมให้กับพี่น้องประชาชนครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเวลาเกิดฝนตกหนักน้ำจะไม่ท่วมนะครับ เพราะว่าก็ยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วย ไม่ว่าจะเป็นขนาดของท่อระบายน้ำที่อยู่ใต้ดิน รวมถึงขยะในแม่น้ำลำคลองที่ไปขวางทางไหลของน้ำด้วยครับ แต่ไม่ว่าจะยากลำบากสักเพียงใดครับสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาน้ำท่วม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนครับ ตอนต่อไปจะพาไปชมกันนะครับว่าพื้นที่ปิดล้อมนั้นคืออะไร แล้วก็สามารถควบคุมบริหารจัดการระบบระบายน้ำได้อย่างไรบ้าง ติดตามในตอนหน้ากับภารกิจพิชิตน้ำนะครับ และคุณผู้ชมที่ต้องการติดตามสถานการณ์น้ำมีข้อสงสัยหรือว่าข้อเสนอแนะ ติดต่อได้ 4 ช่องทางนี้เลยครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร